สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับขอพูดถึงเรื่องนักเตะไทยของเรานะครับ ที่ไปค้าแข้งอยู่ต่างแดนนะครับซึ่งเป็นนักเตะ จากรุ่นU23นะครับเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีและนักเตะคนนี้เคยขึ้นชุดใหญ่นะของทีมชาติไทยมาแล้วก็คือ เจ้ามิกนะครับยศกรบุรพานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมิกได้ประเดิมประตูแรกบนเวทีลีกสิงคโปร์ได้สำเร็จ หลังจากนะครับ ยิงออกนำในเกมที่ฮัวกังยูไนเต็ดบุกคว้าชัยเหนือ ยังไลออน2-0นะครับและนับเป็นชัยชนะนัดแรกของสโมสรในฤดูกาลปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ หัวหอกวัย 20 ปีรายนี้นะครับย้ายจากชลบุรีนะครับมาร่วมกับฮัวกังยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลเพื่อหาประสบการณ์ค้าแข้งในต่างแดนโดยได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดนะครับจนในลีกจนถึงนัดนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับ ยศกรบุรพายังถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดU23 ปี ของโค้ชวังนะครับสำหรับการเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนชุดU23 จำนวน2นัดระหว่างวันที่6ถึงวันที่15ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งจีนเองนะครับก็อยู่ในสายเดียวกันกับทีมไทยชุดU23นะที่จะแข่งขัน ชิงแชมป์ชาติเอเชียนะครับในต้นปีหน้านะครับที่ซาอุดิอาระเบีย ถือว่าเป็นการนะครับประลองทีมกัน นะครับเพื่อเป็นการ ปรับปรุงนะครับวิธีการเล่นจะได้รู้ทางกันเดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับต้นปีหน้านะ เรื่องของเจ้ามิกนะครับยศกรบุรพาเนี่ย ผมเห็นน้องเขาไปค้าแข่งต่างแดนถึงจะเป็นลีกที่สิงคโปร์นะผมก็คิดว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก นะครับแล้วทำให้ นักเตะเราเนี่ย แน่นอนครับจะเพิ่ม passion ในการเป็นนักเตะอาชีพเพิ่มขึ้นแน่นอน เห็นเส้นทางเห็นแรงบันดาลใจนะครับในการที่ก้าวเดินไปในฐานะนักเตะอาชีพ ซึ่งในลีกสิงคโปร์ใน speed บอลเนี่ยรู้สึกจะเร็วกว่าเรานะ ดังนั้นนะครับมิกก็ได้มีการ ปรับตัวพัฒนาและได้ลงตัวจริงและที่สำคัญที่สุดนัดล่าสุดเนี่ยยิงประตูนำให้ กับทางต้นสังกัดนะครับ ก็คือฮัวกังยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ นี่แหละครับที่ผมพยายามพูดตลอดมาว่า เราต้องปั้นเด็กเราไปแบบนี้แหละครับ แล้วกลับมาติดU23เนี่ยก็เพื่อจะหาประสบการณ์ระดับนานาชาติ ไม่ใช่ว่าเพื่อจะนะครับส่งเสริมให้ตัวเองขึ้นติดทีมชาติไม่ใช่ครับ เลิกคิดเรื่องขึ้นติดทีมชาติชุดใหญ่เลย ติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมันจะต้องแล้วแต่นะครับคนที่ดูแลทีมชาติชุดใหญ่ช้างศึกเนี่ยจะต้องมีวิสัยทัศน์หรือ vision ที่มองไปถึงระดับเอเชียระดับโลกว่าจะใช้นักเตะแบบไหน ส่วนนักเตะอย่างยศกรบุรพาหรือนักเตะน้องๆนะ คาคณะคำยกหรือใครก็ตามแต่ที่มีฝีเท้าโดดเด่นในU23เนี่ย ต้องใช้ความโดดเด่นเหล่านี้หาประสบการณ์นานาชาติเพื่อจะผลักดันตัวเอง ให้เดินไปในเส้นทางการค้าแข่งอาชีพให้แข็งแกร่งที่สุด จากในลีกสิงคโปร์เนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ขยับนะครับขึ้นไปเจลีกขยับขึ้นไปลีกยุโรป ไปให้สุดๆครับ ไม่ต้องมามองทีมชาติชุดใหญ่เลย นะครับสักวันหนึ่งถ้าน้องถึงเวลานะในระดับเกรดมาตรฐานที่ผู้ทำทีมชาติชุดใหญ่เขามองเห็นแล้วว่า หน้าทีมจะต้องการนักเตะในระดับนี้เนี่ยเพื่อจะสู้กับเอเชียเนี่ยเขาก็จะเรียกติดทีมชาติเอง แต่ที่ผ่านมาที่เราผิดพลาดคือ น้องๆนะครับไปพิสูจน์ตัวเองเพื่อหวังจะติดทีมชาติไอ้ตัวนี้แหละครับมันผิด คนจะติดทีมชาติได้เนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดโดยนักเตะหรือโค้ชคนใดนะ มันจะต้องมีคณะกรรมการในการที่จะทำการสรรหานักเตะทีมชาติที่ดีที่สุดครับ ดังนั้นนะครับไอ้เรื่องแบบนี้มันจึงไม่มีการผูกขาดเช่นทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าใครจะติดทีมชาติเนี่ย คณะกรรมการเขาโค้ชเขานะครับในการคัดเลือกนักเตะมาติดทีมชาติเขาดู เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้วัดผลภายในประเทศเขานะ นักเตะญี่ปุ่นเขาใช้นักเตะจากนอกจากยุโรปจากลีกใหญ่เนี่ย 80-90% ครับในทีมของเขา เขาวัดผลแล้วเขานะครับใช้วิธีการ หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกมาด้วย การมองทีมคู่แข่งของเขานะครับอย่างสเปนนะครับอย่างบราซิลอย่างอาร์เจนตินาเขามองไปตรงนั้นครับ แล้วเขาก็มาประเมินนักเตะของเขาว่า นักเตะที่เขาเรียกมามันสามารถสู้ได้ไหม นะครับไม่ใช่ว่านักเตะเยาวชนญี่ปุ่นเนี่ยจะมาแข่งให้ดีในเจลีก แล้วก็ไปยุโรป เพื่อหวังจะติดทีมชาติอันนั้นหวังได้ครับ แต่จะไม่มีผลในการติดทีมชาติเลยถ้า คณะกรรมการในทีมชาติเนี่ยมองแล้วว่ามันไม่สามารถจะสู้กับระดับโลกได้เพราะเป้าหมายก็คือชูถ้วยบอลโลกครับ และตอนนี้ทีมชาติของเราเนี่ย นะครับโดยเฉพาะชุดใหญ่เนี่ยเราต้องแยกออกจากการพัฒนาข้อที่2คือทีมสมัครเล่นก็คือทีมที่สร้าง นักเตะอย่างน้องมิกยศกรบุรพานะครับคณะกำยกนะครับ หลายๆคนฮะ ที่กำลังเล่นอยู่23ตอนนี้ เสกสรรราตรีนะครับนักเตะหลายคนเนี่ย กำลังจะเป็นกล้าพันธุ์รุ่นต่อไปนะครับของประเทศไทยเราก็จริง แต่น้องๆกลุ่มนี้จะต้องไม่นะครับมาหยุดอยู่ที่ตรงฝีเท้ากลางๆ เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างตามลีกที่มันยังไม่ได้มาตรฐานโลกอ่ะ แล้วพาร์ทขึ้นมาติดทีมชาติเลยไม่ได้ครับ จะต้องพิสูจน์ตัวเองอ่ะจนถึงระดับนะครับ ที่มีหลักฐานอ้างอิงมากเพียงพอว่าฝีเท้าดีพอที่จะสู้ กับทีมระดับท็อปเอเชียได้อย่างเกาหลีญี่ปุ่นอุซเบย์นะครับซาอุดีอาระเบีย กาตาร์นะครับอิหร่านอย่างนี้ครับออสเตรเลียอย่างเงี้ย ต้องมีฝีเท้าในระดับที่จะสู้ทีมเหล่านี้ได้ถึงเรียกมาติดทีมชาติ หาไม่ได้ก็ต้องหาครับ นักเตะอยู่ในต่างชาตินะอยู่ในต่างประเทศนะที่เขาเป็นคนไทยเป็น ตามพรบสัญชาติที่เขามีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยหรือต่างชาติที่เขามีสิทธิ์ถือพาสปอร์ตต้องเรียกมาให้หมดครับ นี่แหละครับเป็นความหมายของการทำ quaternity ข้อที่1คือ การสร้างทีมชาติชุดใหญ่ นะครับซึ่งตัดขาดจากการพัฒนาภายในโดยสิ้นเชิง ซึ่งตัดขาดจากการพัฒนาเยาวชนโดยสิ้นเชิง และในข้อที่ 2 การพัฒนาเยาวชนใน Quaternity เนี่ย ปรัชญาคือพัฒนาเยาวชนเพื่อจะก้าวไปสู่การเล่นอาชีพตามสโมสรต่างๆ เพื่อ เป็นนักเตะอาชีพหารายได้เลี้ยงตัวได้ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเหมือนคุณหมอเหมือนวิศวกรนะครับ เหมือนครูนะครับ เหมือน ทำงานบริษัทสร้างบริษัทตัวเอง คือเป็นอาชีพที่สามารถอยู่ได้นะครับ อย่างเสมอหน้าเสมอตาและสามารถทำความร่ำรวยตัวเองได้ในฐานะนักเตะ นี่คือปรัชญาที่เรามองตรงกรอบนี้ครับ แต่ตอนนี้นะเราไปทำกรอบการพัฒนาภายในเราแบบว่าฝันไปถึงทีมชาติอะ ฝันได้ครับ ฝันได้แต่คนที่ตัดสินจริงมันต้องอยู่ quaternity ข้อที่หนึ่งคือสร้างทีมชาติทีมโปร และต้องตัดสินอย่างเที่ยงธรรมและบริสุทธิ์ด้วย การตัดสินไม่ใช่อยู่ในพื้นฐานว่าโอ้อยากเอาเด็กคนนี้ขึ้นมาฝึกในทีมชาติชุดใหญ่นะ อนาคตอาจจะดีจินตนาการต้องไม่มีครับ ทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมโปรต้องไม่มีจินตนาการว่าเผื่อว่าวันหน้าน่าจะดีขึ้น หรือว่าสร้างแบบนี้มันจะดีขึ้นไหมครับ ทีมชาติชุดใหญ่ทีมโปรที่จริงเนี่ยที่จะสู้กันได้กับเอเชียหรือระดับโลกในโลกยุคปัจจุบันของฟุตบอลเนี่ย ทีมชาติชุดใหญ่ของชาติเราหรือชาติอื่นๆเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย จะต้องดึงนักเตะที่เข้ามาและหวังผลได้ทันทีด้วยการประเมินการเล่นนะครับในสโมสรต่างๆระดับสโมสร ของโลกต้องจัดเรียงกันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมว่าฟุตบอลในเกรดไหนระดับไหนพรีเมียร์ลีกก็ต้องสูงกว่าไทย ก็ต้องสูงกว่าเจลีกและเจลีกสูงกว่าไทยมันก็ห่างกัน2-3ระดับอะ จะเอามาเสมอกันไม่ได้จะไปดึงนักเตะจากแมนยูมาเล่นเยาวชนเราแล้วบอกว่าต้องมาเล่นเท่ากันกับเรามาฝึกที่บ้านเราไม่ได้ครับ คุณทำผิดตั้งแต่แรกมันก็ผิดไปอย่างนั้นแหละครับ เราจะต้องประเมินอีกแบบหนึ่ง นะครับ ว่านักเตะจากพรีเมียร์ลีกสามารถเลี้ยงกินตัวนะสามารถ เล่นนะครับถ้ามาเข้ากันกับนักเตะที่มีมาตรฐานระดับเอเชียนะครับระดับลีกของโลกอยู่ในทีมถ้าเราดึงมามากพอ 70-80% ในทีมเราเนี่ยบวกกับเจ้าแบงค์ บวกกับเบนเดวิดบวกกับเจ้ากันบวกกับพี่เจเนี่ย มันจะทำให้ทีมของเรามีพัฒนาการการเล่นก้าวกระโดดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมและมันสามารถทำให้คู่แข่งอย่างซาอุดิอาระเบียกาตาร์หรืออุซเบย์นี่เกรงกลัวเราได้ เรามีโอกาสจะเบียดชนะได้มันต้องแบบนั้นครับ และมันทำได้ทันทีด้วยถ้าเราจะทำ แต่เรากลับไปเอาทีมนะครับสมัครเล่นหรือเด็กน้องๆที่อยู่ในการพัฒนาเนี่ย เอาขึ้นมาจัดฟอร์มทีมเป็นทีมชาติชุดใหญ่ เหมือนการเล่นละครไปสู้กับทีมระดับเอเชียระดับโลกอะ มันก็สู้ไม่ได้สิครับ ในขณะที่เรามีทรัพยากรนักเตะระดับเอเชียระดับโลกอยู่อีกมากมายแต่เราไม่เรียกตัวติดทีมชาติ นี่คือปรัชญาที่ผิดอย่างมากเลยเนี่ยผมเห็นเจ้ามิกยศกรบุรพาเนี่ยไปค้าแข้งอยู่ในสิงคโปร์และกำลังมีความสุขในการค้าแข้ง ก็หวังว่ากลับมานะจะได้มาช่วยชลบุรีและมีโอกาสอาจจะได้ไปเจลีกหรือไปยุโรปอีกต่อไป นะครับจะได้เก็บเงินเก็บทองนะช่วยแม่ น้องมิกเนี่ยเป็นลูกกตัญญูเนี่ยเป็นลูกที่ช่วยพ่อคุณพ่อแม่ทำมาหากินนะ สิ่งนี้ต่างหากครับคิดอยู่ในระดับนี้ แต่พอได้รับจดหมายหรือการเรียกตัวจากทีมชาตินะครับชุดใหญ่ประติดเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติ ถือว่าเป็นอีก step หนึ่งแล้ว ทีมชาติต้องศักดิ์สิทธิ์ครับ ทีมชาติต้องนะครับอยู่เหนือสิ่งอื่นใด จะต้องไม่ติดกันง่ายๆ จะต้องมีฝีเท้าหรือระดับเกรดฝีเท้าที่ดีพอเท่านั้นถึงจะติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ ตัวนี้แหละครับคือปรัชญาสำคัญที่มันหล่นหายไป ทำให้ทีมชาติไทยของเราอ่อนแอณวันนี้เพราะเราไม่ทำ core trinity 4ข้อซึ่งข้อ1เขาบอกว่าสร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุด ข้อที่2คือการพัฒนาภายในพัฒนาลีกภายในพัฒนาเยาวชนนะครับพัฒนารากหญ้าเกี่ยวกับฟุตบอลให้ดีที่สุดภายในให้เข้มข้นที่สุดแต่ข้อ1กับข้อที่2ต้องขาดออกจากกันเอามาปนกันไม่ได้ จะพัฒนาเด็กขึ้นสู่ทีมชาติเลยนี่อย่าทำครับ อย่าทำครับ แม่น้ำต้องมีร้อยสายต้องมีหมื่นสาย อย่าทำแม่น้ำสายเดียวขึ้นสู่ยอดพีระมิดหรือพีระมิดยอดเดียวอย่าทำครับ เพราะเราเป็นชาติที่ไม่เหมือนยุโรปไม่เหมือนอเมริกาใต้ เราทำเหมือนเขาไม่ได้ครับ และข้อที่3คือการสร้างโค้ช passion โค้ชจะต้องตรง เรียนรู้ทักษะนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการโค้ชตัวเองเนี่ยให้เหนือกว่าการจบ pro license เหนือกว่านั้นก็คือนะครับการมีแท็กติกการมีจินตนาการต่างๆเนี่ย เราจะต้องนะครับให้โค้ชผู้มีความชำนาญเนี่ย มีความเข้าใจและมี passion ตรงเกี่ยวกับ core trinity 4ข้อนี้ด้วย จะได้รู้ว่าสร้างเด็กไปแบบไหน แล้วข้อที่4คือสร้างครอบครัวฟุตบอลครับ สร้างความเข้าใจประชาสัมพันธ์แบบที่ผมพูดเนี่ย ผมก็ดีใจถ้าการพูดของผมประมาณเป็นพันๆคลิปเนี่ย ทำให้เพื่อนๆหลายคนตาสว่าง มองเห็นรูปแบบฟุตบอลที่เราจะก้าวไปสู่อนาคตได้เนี่ย นี่เขาเรียกว่าการสร้างความเข้าใจหรือการสร้างครอบครัวฟุตบอลให้มีความเข้าใจตรงกันทั้งประเทศอย่างเป็นเอกภาพ ทำครบ4ข้อแก้ว4ประการนี้ได้ไปบอลโลกทันทีครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่เท่านั้นเอง และเราจะต้องดูพีระมิด2ยอดในวงกลมครอบครัวฟุตบอลเป็นว่าถ้าเป็นผังรูปขึ้นมาเนี่ย นะครับพีระมิดยอดหนึ่งฝั่งซ้ายเป็นฝั่งสมัครเล่นฝั่งขวาเป็นฝั่งอาชีพฐานพีระมิดอยู่ร่วมกันคือนักเตะเติบโตขึ้นมาร่วมกันแล้วมาแยกออกเป็นอาชีพและสมัครเล่น และมีวงกลมครอบครัวฟุตบอลครอบอยู่คือความเข้าใจองค์รวมหรือเอกภาพ และพีระมิด2ยอดส่งพลังให้กันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าคุณทำตามผังนี้และทำ core trinity 4ข้อครบ ไม่ละเว้นข้อใดข้อหนึ่งที่ผ่านมาเราปล่อยจอยข้อที่1เราไม่ทำทีมโปรเลย เราไม่สร้าง continuity ข้อที่1เลย เราจึงพลาดมาถึงณวันนี้เราจะล้มทั้งกระดานเลยนะครับฟุตบอลไทยเนี่ย เราทำไม่ครบ และข้อที่4ครอบครัวฟุตบอลเราก็ไม่สร้างด้วย จะสร้างได้ไงครับ เพราะว่าความเข้าใจในรูปแบบฟุตบอลมันไม่มีธรรมนูญฟุตบอลไม่มีไม่รู้ว่าจะไปยังไงด้วย นะครับ ทุกสิ่งอย่างเก็บไว้เป็นความลับ นะครับค่อยๆเผยออกมานะครับ แล้วก็ทำไปในลักษณะที่ทำให้ทีมไทยอ่อนแอลงทุกวัน และข้อที่3ก็ยังพลาดว่าโค้ชเราเนี่ย นะครับ มาทำหน้าที่นะครับ ในเชิงบริหารด้วยในเชิงปรัชญาด้วย แทนที่โค้ชจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคนะครับ อย่างสูงในระดับโลก นะครับ เรากลับเอาปรัชญาที่มันไม่สามารถที่จะนะครับพาสขึ้นมาสู่ในระดับปรัชญาที่มันเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่า โรดแมพนะครับ หรือ อุดมคติ ไม่สามารถจะขึ้นมาถึงระดับนั้นได้ที่นำพาเราไปสู่เป้าหมาย นะครับ เรานำปรัชญาเหล่านี้ขึ้นมานะครับ จาก คนที่ทำงานเทคนิค นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาด และข้อที่2เราพลาดตรงไหนรู้ไหมครับ การสร้างเยาวชนของเราอะใน continuity ข้อที่2อะ เรากลับสร้างเยาวชนเราขึ้นไปติดทีมชาติตรงๆเลย เราไม่ได้เติม passion ให้เด็กเราไปค้าแข่งอาชีพ เราไม่ได้เติมแรงบันดาลใจตรงจุดนั้นให้มากพอด้วย และเยาวชนของเราไม่เห็นต้นแบบในทีมชุดใหญ่เลยว่า ทีมชุดใหญ่ของทีมชาติของเรามีมาตรฐานระดับไหน มองไม่เห็นอะไรเลยครับ4ข้อล้มเหลวครับ นี่จึงไม่แปลกที่ฟุตบอลไทยเราเนี่ย มันจะเกิดอาการ drop แต่วันนี้4ข้อที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่มันผิดพลาดที่เรามองไม่เห็น มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นั่นคือภาพลวงตาที่อันตรายอย่างยิ่งกับฟุตบอลไทยครับ มันต้องจัดการเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดครับ และเรื่องที่ผมพูดผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองครับ นี่คือหลักการที่ยกมาจาก Japan Way นี่คือ Japan Way ครับ Japan Way ไม่ใช่โค้ชญี่ปุ่นนะ Japan Way ไม่ใช่หลักการของญี่ปุ่นที่ใช้กับทีมชาติญี่ปุ่นไม่ใช่ครับ Japan Way มาใช้กับไทยก็เป็น Thailand Way และต้องเข้าใจให้ซาบซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ถ้าเข้าใจแล้วทำครบ4ข้อเนี่ยเขาดูเขาวิจัยมาดีแล้วว่า ทีมชาติตะวันออกไกลอย่างเราเนี่ยเอเชียตะวันออกไกลอย่างเราเนี่ยซึ่งมีความด้อยทางด้านสภาพร่างกายและสังคมสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถสู้กับยุโรปอเมริกาใต้ได้ ทางอาหรับได้เนี่ยสามารถใช้4ข้อนี้แก้และสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นครับทีมชาติชุดใหญ่จะต้องมีนักเตะคุณภาพระดับโลกนะไล่ลงมา ต้องเรียงมาให้หมดตามเกรดตามโปรไฟล์ที่แท้จริงของนักเตะอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ต้องใช้นักเตะระดับเอเชีย ถ้าเราอยากชนะเอเชียต้องเอเชีย หรือยุโรป 80% ในทีมครับ แล้วทีมมันจะไปในแนวโน้มแบบนั้นเอง และมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้อที่2เยาวชนจะพัฒนาตัวเองขึ้นมา เพราะเราสอนถูกให้เด็กๆของเรามุ่งสู่สายอาชีพ อย่าไปสนใจทีมชาติ ถ้าวาสนาคุณถึงฝีเท้าคุณถึงโปรไฟล์คุณดีคุณติดแน่ ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะ ทีมชาติไทยเราได้ไปบอลโลก 2030 แน่นอน แต่ณวันนี้ยังไม่ทำผมคิดว่ามันจะสายเกินไปแล้วครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร